ปู ยกยาดมขึ้นมานะครับ แล้วก็ขอให้คุณปูมีกำลังใจที่สดชื่นขึ้นมา เดี๋ยวครูบอมอันนี้คืออะไร
รู้สึกต๊อดแต๊เหลือเกิน
อ่ะแรกเลย
ประตูต้องได้สองอันเด้อ
ประตูสองอัน
ประตูให้อ่อน
อันนี้คือจับที่พอจะได้ใช่ไหม อ่ะโอเค
ยาดมเต็มกระเป๋าแล้วเนี่ย
อ่ะตอนนี้ยาดมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
อ่ะ โอเคครับ ในขออนุญาตนะครับ ในวันขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ขอให้คุณครูทุกท่านเนาะรวมถึงที่หมอกิตโตยเนาะป้าพรป้าตู่นะครับคุณครูโรงเรียนวังหินวิทยา ขอมีความสุขสนุกสนาน บางครั้งก็ผอมาปุ๊บมีคุณครูคนหนึ่งบอกผอว่าผอขาผอมานี่มาพร้อมกับเขตเจ้า เขตเข้าโรงเรียนฮอบอยเหลือเกินนี่นะ ก็ขอให้คุณครูทุกท่านเนาะถ้ารู้สึกท้อแท้ก็ขอให้ดมเปิดยาดมผมขึ้นมาดมขอให้คุณครูมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ในตลอด1 ปีต่อไปนะครับบอกว่าปีไหนก็ตามก็ต้องผมก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับคุณครูทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกทุกท่านครับผมขอบคุณครับอ่ะคุณโบครับ
โอกาสนี้นะคะผอก็ได้จับขึ้นมาหนึ่งชิ้นแรกนะคะ ชิ้นที่หนึ่งเป็นของ คุณครู ชั้นป .2 นะคะ คุณครูชนทิศคำว่า อันนี้ครูอันนี้
เดี๋ยวเอาใส่กล่องบอกกันเนาะ
พออย่าจกคือครูติ๋มนะคะเอาจกยังไงเนาะจับเนี่ยจับจับดีเนาะใช้คำว่าจับดีกว่านะคะอ่ะขอเปิดเพลงคลอเบาๆเลยก่อนจ้ะ
อ่ะโน่นโน่นโน่น
อันนี้นะเจ้าเป็นของครูที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะเราของเราเดากันมาได้ก็แน่ว่าเป็นครูมด ของคุณครูวาสนาเครือวงศ์นะเจ้าของครูติ๋มและของครูมดนะคะ อันนี้ฝากครูบอมนะคะฝากครูบอมนะเจ้า
ครูมดมาจับเลยเจ้า
ครูมดมาจับต่อนะคะแล้วของขวัญของเรานะเจ้าตีมสระอำนะคะเขาแกะสู้กันบอว่ามันจะเป็นสระอำแบบใดนะคะ
ไหมครับ
มีครับ
หรือกรรไกร
ได้ครับ
โอเค
ขอยืม